สำรวจสถานการณ์น้ำท่วมทั้งภาคเหนือและภาคใต้นะคะ ที่ภาคเหนือจังหวัดน่านระดับน้ำว้านั้นลดระดับลงแล้ว แต่ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดอยู่นะคะ ส่วนที่ใต้ค่ะ สตูลฝนตกหนักเกิดน้ำท่วมแล้ว สี่ อำเภอ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งให้การช่วยเหลือค่ะ ฝนที่ตกหนักตลอดคืนที่ผ่านมาทำให้หลายพื้นที่ของจังหวัดสตูลจมอยู่ใต้กระแสน้ำนะคะ อย่างถนนสายหลักรอยต่ออำเภอละงูทุ่งว่าบ้านทุ่งเสม็ดทุ่งใหญ่น้ำท่วมสูง
ลงแล้ว
ยี่สิบ เซนติเมตร บางจุดรถจักรยานยนต์ก็ไม่สามารถผ่านได้นะคะ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ต้องคอยอำนวยความสะดวกให้กับคนที่สัญจรไปมาเพื่อความปลอดภัยด้วย แล้วถ้าไปดูในพื้นที่ตำบลนาทร ตำบลป่าแกบ่อหิน ตำบลทุ่งว่าน้ำไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ราบลุ่มบางจุดแล้วนะคะ ชาวบ้านบางส่วนพยายามทยอยเก็บข้าวของขึ้นที่สูง โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ให้เกิดความเสียหาย
มอเตอร์ไซค์
ทางปลัดอำเภอค่ะนายพันธรัตน์จิช่องพร้อมกับฝ่ายความมั่นคงและสมาชิกอส
ผ่านยากนะครับมอเตอร์ไซค์เพราะน้ำแรงมาก ยั่งมั่งแม่ป้ายั่งมั่ง
อำเภอทุ่งว่า ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบนะคะ
เต็มเต็ม เต็มเต็ม
ภาพรวมพบว่าเกิดน้ำท่วมแล้วใน
เต็ม
สี่อำเภอประกอบไปด้วยอำเภอทุ่งว่า
เต็มมาลาม
อำเภอละงู อำเภอท่าแพ และอำเภอควนกาหลงนะคะ ส่วนสถานการณ์น้ำที่จังหวัดน่านค่ะ หลังจากที่เมื่อวานน้ำป่าเอ่อล้นลำน้ำว้า ในเขตพื้นที่บ้านสวาใต้หมู่เจ็ดตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือ น้ำไหลเข้าท่วมบ้านพักแล้วก็รีสอร์ทหลายแห่งนะคะ แล้วก็มีรายงานว่าขณะนี้น้ำลดระดับลงแล้ว เพราะว่าฝนหยุดตกไปแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เร่งสำรวจความเสียหาย เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านได้มีการประกาศแจ้งเตือนฝั่งเฝ้าระวัง น้ำป่าดินโคลนถล่ม เนื่องจากว่ายังมีฝนตกอยู่ในบางพื้นที่ ส่วนทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือค่ะ รายงานว่าภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ วันนี้ภาคเหนือมีฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ